จะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิตของเด็กๆ น้องๆ ชาวเมียนมากันบ้างนะคะ ซึ่งเขาก็ต้องไปโรงเรียนเหมือนอย่างเด็กๆ ไทยแล้วก็เด็กๆ ทุกคนเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งหลังเลิกเรียนของเด็กๆ ชาวเมียนมาในศูนย์การเรียนรู้บ้านปารมีอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เขาจะใช้เวลาช่วงเย็นค่ะในการเข้าแถวเป็นระเบียบ เพื่อร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในทุกๆวัน เป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และขอบคุณที่ได้อาศัยอยู่บนแผ่นดินไทย ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
เสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีที่ดังกึกก้องในสำเนียงภาษาไทยที่ไม่ชัดเป็นเสียงของเด็กนักเรียนชาวเมียนมาและกะเหรี่ยงที่เรียนอยู่ศูนย์การเรียนรู้ปารมีในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเวลาประมาณบ่าย 3:30 ของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะได้ยินเสียงเพลงนี้เป็นประจำเลยนะคะก่อนที่นักเรียนจะแยกย้ายกันกลับบ้าน เด็กๆบอกว่าชอบร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีมากเพราะทุกครั้งที่ร้องเพลงนี้คือการได้แสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ร้องแบบนี้ทุกวันไหมคะ
ใช่ครับร้องแบบนี้ทุกวันนะครับ
วันแล้วเรารู้ความหมายของเพลงหรือเปล่าว่าทำไมคุณครูถึงให้เราร้อง
พอรู้นะครับว่า อยากให้เด็กๆเขา เข้าใจอยากให้เคารพพระเจ้าอยู่หัวครับเพราะ ให้เรามาอยู่ที่แผ่นดินไทยครับ
น้องรู้สึกยังไงบ้างดีใจไหมที่ได้ มาอยู่ประเทศไทย
ดีใจมากครับที่ได้อยู่ประเทศไทยครับถ้ามาโรงเรียนตอนเช้าก็ร้องเพลงชาติครับร้องเพลงชาติประเทศไทยครับตอนกลางวันก็ร้องเพลงสารสีพระบารมีครับ
เรารักประเทศไทยไหม
ลาครับ <laughs>
ศูนย์การเรียนรู้ปารมีมีเด็กนักเรียนทั้งหมด 590 คน เป็นลูกหลานชาวเมียนมาและกะเหรี่ยงทั้งหมดที่เข้ามาเรียน ซึ่งที่นี่จะสอดแทรกวิชาภาษาไทยลงไปด้วยในแต่ละวัน เพื่อให้เด็กสามารถสื่อสารภาษาไทยได้ อ่านและเขียนได้ใช้ในชีวิตประจำวัน
สอนภาษาไทยแล้วก็บางทีเด็กไม่เข้าใจก็แปลเป็นภาษาพม่าให้เด็กค่ะ ก็ได้ภาษาพม่าแล้วก็ภาษาไทยก็ภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าเกิดเรียนของหลักสูตรพม่าเนี่ยในโรงเรียนก็จะมีแค่ภาษาเสริมเป็นภาษาแบบพูดได้อ่านได้เขียนได้นิดหน่อยแบบนี้ค่ะ
สิ่งที่ครูคาดหวังและสั่งสอนให้กับเด็กๆเหล่านี้ คือการตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เป็นคนดีของสังคม รู้จักปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ นอกจากนี้ครูยังนำหลักค่านิยม 12 ประการเข้ามาสอนเด็กๆ โดยเน้นเรื่องการเคารพสถาบันพระมหากษัตริย์ และการคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของชาติ เนื่องจากประเทศไทยให้แหล่งพักพิงแก่พวกเขาเหล่านี้ สัญชัยปลื้มญาติถ่ายภาพ วิจิตราดีจันดา รายงาน